ซื้อไม้แผ่นละ
สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายนี่คือ ย้ายบ้านเด้อค่ะพี่น้องค่ะย้าย
แหมตัวนั้นน่ะแม่
ย้ายกำลังทำการย้ายบ้านนะคะ ดูรถ หกล้อ
มึงมาถ่ายยูทูบยูทูบดีเด้อ
รถสิบล้อค่ะมา วันนี้รถสิบล้อมา
ยูทูบได้มียังไงลูก
ขนของย้ายบ้านเด้อจ้ะเดี๋ยวเราก็มาดูข้างในกันนะคะ จะเอาไปไหนเนี่ย ไปไปเก็บ
ย้ายบ้านย้ายบ้าน
ไป ขนของพรุงพรังเลยนะคะเอาย้าย โอ้ยตาย ดูดิ ย้ายหมดเลยพี่น้องเอ้ย จะเอ
เนี่ยเขาไม่เอาเนี่ยเขาโยนทิ้งเนี่ย
เอาไหนทิ้งไหน
อย่าเอาไม่เอาเนี่ย เดี๋ยวเรียกไว้ในที่นอนมันเนี่ย
ย้ายค่ะพี่น้องค่ะย้ายย้าย อืม ดีนะก็ทำเตียงประกอบมาเนาะ
เตรียมมาตอบแล้วไง
เออ อืม <laughs> อ้าว โอ้ย ได้กระเป๋าอันเดียวแล้วพายอยู่เวิร์นอยู่นี่กันเลย ของเต็มไปหมดเลยพี่น้องค่ะย้ายย้าย ย้ายไปชนนะคะ ป้าย้ายบ้านจ้า รถหกล้อค่ะพี่น้องค่ะคน ย้ายของนะ ช่วยป้าเคลื่อนย้ายบ้าน ย้ายบ้านไปอยู่ชลบุรีนะคะ จะเร่งขึ้นรถแล้วนะพี่น้องค่ะจะเร่งขึ้นแล้วนะ ยังไม่หมด เดี๋ยวจะเร่งขึ้นก่อนกับเตียงกับอะไรเนาะค่ะเนาะ ทำไมมันมืดแล้วบัดนี้ อ่า
หมดแรงวางของคนก่อน
หืม
เอา
เอามอไซค์มอไซค์ขึ้นรถมอไซค์ขึ้นรถใหญ่รถเล็กขึ้นรถใหญ่ รถขึ้นรถค่ะ
ไอ้ทะเบียนรถอยู่ในนี้ป่ะหนู
สองคนน่ะยกล้อนะสองคนน่ะยกล้อ
ทะเบียนรถอ่ะ อะไร ระวังเปลือก เนี่ยยกล้อนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่รู้จักเนี่ย เห็นบอกให้จับข้างหลัง ระวังเปลือกมันโดนแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเปิดล้วน ใจเย็น เปลือกมันโดน ยกให้เลย
เป็นไรดอก ฮะเปลือกมันจะแตก เปลือกมันเหนียว
ทะเบียนรถอยู่ในนี้เปล่า
อยู่ในรถนั่นแหละ
เดี๋ยวตรวจตรวจแล้วไม่มีทะเบียนรถ
เอากูเลย อีก เดี๋ยวอีกตีนหลัง
ซื้อเอาเด้อพี่น้องเด้อจะไปชลบุรีแล้วนี่
เอาพริกเอานี่ใช่ไหม
ซื้อเอา
อะไรวะ
ออกไปแล้วเมื่อกี้นี่
เป็ดเทศเขาดูยังไงตัวผู้ตัวเมีย นี่ตัวผู้นะ นี่ตัวเมียเนี่ยนะ บินกระจุยเลย ครับ นี่ก็เหมา
เอ้ยยังกระตุกยังอีกหลายใบ หนึ่งสอง ข้าวเหนียวแล้วจะเมื่อกิน สู้ตาย
ใช่ยัง
ถ่ายแล้วแล้ว ปล่อยมัน อย่าจับนะมันจะตื่น ยิ่งเขียว ตายแล้วเว้ย ตายแล้วบ่ตายแล้วบ่นอนยิ้มเขียวค่ะแต่ตายแล้วบ่เฮ้ย เบิ่งหนูตายยังวะ ไอ้ตัวยิ่งเขียวเพิ่นน่ะรับตาอีก <laughs> เหมียวเอ้ยแล้วแต่เธอจะทำเนาะมันน่ะ
เอาที่เธอ
นอนทางแขนหักเลยได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นเย็นเพิ่นเด้เพิ่น เบิ่งเบิ่งเบิ่งน้องเหมียวนอนท่าน้องเหมียวนอนเด้อพี่น้องเด้อเพิ่น หำตั้งแน่งตั้งแน่งอยู่ดูป้านอนป้าหำอายด้วยกัน
เราควรเหล้ามาตั้งนะ
อายเด้อายเด้
ทำไมมันเมาอย่างนี้
<laughs> เมาอะไรเนี่ยฮะเมาอะไรเนี่ยนอนเนี่ย อดหลับอดนอนละกลางคืน
ทำไมมันเมามันเมาอย่างนี้
<laughs> เฮ็ดใส่มัน มันตื่นมันตกใจเห็นแต่มันนะเสียงดังใส่หูมันตกใจนะเห็นไหม
ทำไมทำไมมันเมาอย่าง
<laughs> ตานอนตานอน ตานอนสบายใจจังเลย นอนสบายใจจังเลยว่ามื้อนี้ก็สบายใจได้มื้อนี้สบายใจได้ไว้ มื้อนี้เหมียวสบายใจที่สุดเลยวะละฮะนอนยิ่งแค่วเลยวะละอ้ายอยากรับก็อยากรับอยากกวนมันนะเอ็กเลย ตามด้วยมือน่ะมันอยากนอนนะอดรับอดนอนมาแต่สิเด